กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ทีมงานสายบอลฟรีจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทีเด็ดประจำวันกันครับ โดยจะเป็นคู่ไหนนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับอ๋อแต่เดี๋ยวก่อนใครอยากได้ข้อมูลเด็ดข้อมูลดีแอดสายบอลฟรีมาเลยนะครับเพียงเข้าไปเพิ่มเพื่อน แล้วพิมพ์คำว่า @saiballfree เท่านี้รับรองเดี๋ยวรู้เลย
ของดีต้องบอกต่อ ท่านใดสนใจสมัครสมาชิกกับสายบอลฟรี เพียงท่านแอดคำว่าสายบอลฟรี แล้วแจ้งว่ามาจาก YouTube ช่องสายบอล รับฟรีโบนัสพิเศษทันที ของดีแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว แอดสายบอลฟรีมาเลยครับ
โดยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ไปที่ฟุตบอล under over หรือสูงต่ำสำหรับทีเด็ด under ที่เราคัดเน้นๆนั้น คู่แรก ไฮน์เดนไฮม์ ที่จะเจอกับเวเฮ่น โดยเกมนี้ราคาเปิดมา 2.75 ลูก มองว่าราคาแพงไปหน่อยสำหรับคู่นี้ เชื่อว่าไม่น่ายิงกันเยอะ เวเฮ่นถึงแม้ว่าล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทีมหัวตาราง อย่างสตุตการ์ดมา2-1 แต่จะประมาทไม่ได้เลยสำหรับการเจอกับคู่ต่อสู้ในวันนี้ เพราะว่าสถิติการเจอกันของทั้งคู่นั้น มักจะยิงกันน้อยเหลือเกิน ฉะนั้นเกมนี้อยู่ต่ำน่าจะได้ลุ้นนับซับมากกว่า สำหรับคู่ต่อมาคู่ระหว่างซาราเวียโมซี่ที่เจอกับโกโรเดนยา โดยราคานั้นเปิดมา 2.25 ลูก คู่นี้เป็นการโคจรมาพบกัน ของทีมที่ฟอร์มฝืดด้วยกันทั้งคู่ แถมผลงานและอันดับบนตารางก็ยังใกล้เคียงกันอีกด้วย แถมสถิติการเจอกันนั้น ส่วนใหญ่นั้นยิงกันไม่เกิน1ลูก ฉะนั้นเกมนี้มั่นใจว่าไม่น่ายิงกันเยอะ แนะนำให้อยู่ฝั่งสกอร์ต่ำโอกาสเฮรับทรัพย์มีมากกว่า คู่ต่อมาคู่ระหว่างวีเต็ปสำรอง ที่เจอกับดีนาโมมินสำรอง โดยราคานั้นเปิดมา 3.5 ลูก โดยดีนาโมมินสำรองนั้นเป็นจ่าฝูงอยู่ก็จริง แต่การมาเยือนวีเต็ปสำรองนั้น ไม่ใช่งานง่ายของพวกเขา เพราะพวกเขานั้น เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่ง กับราคาที่เปิดมา 3.5 ลูกนั้น แนะนำให้อยู่ต่ำ เชื่อว่าวีเต็ปสำรองไม่น่าจะแพ้เละเทะ ด้านทีเด็ดโอเวอร์ที่คัดเน้นๆนั้น เรามีมาฝากกัน 3 คู่ โดยคู่แรกนั้นเป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ที่จะเจอกับยูนิโอนเบอร์ลิน โดยราคาเปิดมา 2.5 ลูก สำหรับนัดแรกหลังจากกลับมาแข่งใหม่แฮร์ธ่าเบอร์ลินนั้นบุกอัดออฟเฟนามา3-0 ทำให้ความมั่นใจของพวกเขาเต็มเปี่ยม เกมนี้ได้เปิดบ้านเจอกับยูนิโอนเบอร์ลิน ที่เกมแรกนั้นพ่ายกับไบเยิร์นมิวนิกมา0-2 จึงเชื่อว่าเกมนี้สู้กันสนุกแน่นอน และน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยิงกันเยอะอีกด้วย สำหรับคู่ต่อมาเป็นเนินแบกที่จะเจอกับเออร์เกเบเก้เอาโดยราคานั้นเปิดมา 2.75 ลูก เนินแบกนั้นยิ่งเล่นยิ่งแย่ ขนาดพักไป 2 เดือน กลับมาแข่งใหม่ ก็ยังประเดิมด้วยการปราชัยให้กับซังโปลีมา0-1 ส่วนทางด้านทีมเยือน ผลงานดูดีกว่า เนื่องจากเกมแรกหลังกลับมาแข่งใหม่นั้นทำการเปิดบ้านอัดเอาเส้นมา3-1 แถมสถิติการเจอกันของทั้งคู่นั้น มักจะยิงกันกระจุยทุกที สำหรับคู่ต่อมาทางด้านชัตตอที่เจอกับเบลซีน่าโดยราคาคู่นี้เปิดมา 2.5 ลูก คู่นี้ถือว่าเป็นการพบกันของ 2 ทีมที่ผลงานแตกต่างกันมาก โดยเจ้าบ้านนั้นฟอร์มร้อนแรง หลัง 5 เกมหลังไม่สะดุดแพ้ใครเลย โดยชนะถึง 4 เกม และเสมอไปอีก 1 เกม ส่วนเกมรุกนั้นไม่ต้องพูดถึงโหดเยี่ยมสุดๆ ด้วยการกระซวกตาข่ายไปถึง 12 ลูก แตกต่างจากทีมเยือนอย่างเบลซีน่าที่ผลงานตกต่ำย่ำแย่เป็นอย่างมาก โดยไม่ชนะใครมา 5 นัดติด แถมเกมรับนั้นยังหละหลวมเสียอีก โดยเสียไปถึง 10 ลูกเลยทีเดียว เกมนี้จึงมั่นใจว่าเจ้าบ้านจะเปิดรังได้ถล่มอย่างแน่นอน สำหรับทีเด็ดอันเดอร์นั้น มีคู่เฮเดนไฮกับเวเฮนในราคา 2.75 ลูก และซาราเวียโมซี่กับโกโรเดนยาในราคา 2.25 ลูก รวมถึงวิเตสสำรอง และดีนาโมมินสำรองในราคา 3.5 ลูก ส่วนงานทีเด็ดโอเวอร์นั้นแฮร์ธ่าเบอร์ลินกับยูนิโอนเบอร์ลินในราคา 2.5 ลูก และคู่เนินแบกกับเออร์เกเบียเกเอาในราคา 2.75 ลูก รวมถึงคู่ระหว่างชัตตอที่เจอกับเบลซีน่าในราคา 2.5 ลูก
และนี่คือการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดประจำวัน ใครอยากได้ใครอยากโดน อย่าลืมกดติดตามเรากันนะครับ และอย่าลืมนะครับ ใครอยากได้ข้อมูลดีข้อมูลเด็ด แอดสายบอลฟรีมาเลยนะครับ รับรองเดี๋ยวรู้เลย